เอฟ ซี เพิ่นมึงนำเปิดหน่วย
สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับ มาเดี๋ยวคิดอยู่ครับมา ส้มสวนฟักทองครับผมนี่ โอ้ยงามแห้งพี่น้องงามหลาย งามแห้งอีดีว่ะ ยางแห้งกับบ่ได้ครับพี่น้องมันสิเหยียบหน่วยมันมันหลาย มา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  มาเบิ่งหน่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งที่ล่ะ อีหยังล่ะครับนี่โคโลอยู่นอนทาเงินอยู่นี่นี่ โอ้ย เครือหนึ่ง สองหน่วยบ่ว่านี่สามหน่วย ไปอีพ่ออีแม่เอ้ยสามหน่วยครับเครือหนึ่ง อุ้ย ตาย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  งามแห้งงามแห้งครับพี่น้องงาม
นี่ย่างมามันมันต้องบีบมันจังบ่
มันยางแห้งบ่ได้เด้อครับพี่น้อง
แม่นมันหลาย
มันสิเหยียบหน่วย เพราะว่ามันดก ขั้นบ้านภาษาบ้านผมก็ว่ามันดกเนาะมันหลาย โอ้ย ตายพี่น้องเลย โอ้โอ้โอ้
มีทั้งม่วนผสมใหม่กับผสมเก่านำนะแบบว่ามัน ออกมาบ่พร้อมกันปานใด
วู อ่อนซ้อนหลายครับพี่น้อง นอนทาเงินแม่โคโลเคเดอยู่บางที่ล่ะ อุ้ย จะเป็นหุงเหือง เลี้ยงเหลี่ยมเนาะ โอ้ย โบหน่วยมันกำลังงามเนาะสำนีเนาะ มันกำลังแบบ เป็นหน่วยกำลังออกมาแบบ อุ้ย
บีบแป๊บมือตั้งบีบมันจังห่างมันจังมันจังมันจังห่าง
อู้ยบางทีล่ะครับพี่น้องมันหลายแห่งนะบางทีล่ะ
มันจังเห็นหน่วยมันนะ
อุ้ย จังได้ตั้งโจโคเจเคอยู่นี่พี่น้อง แต่เลี้ยวเบิ่งซีก็ยังหูแล้วว่ามันดก หลาย โอ้ตายละตายละตายละพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้เอารถพ่วงมามาใส่ครับนี่ โอ้ย สิได้ใส่รถพ่วงพุ่นละครับพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่มันห่างมันจะแนมชัดเจนเห็นหน่วยเนี่ย
โอ้ย นี่แหละ ที่ว่าเฮ็ดร่องห่างๆไว้นี่ครับนี่เป็นไหนบัดเวลาเป็นหน่วย บัดเวลามันได้ผลผลิตออกมาแล้วบัดนี้มันสิมาตั้งโจโคเจเคอยู่น้ำร่องไปเด้อครับ เจ้าคือหูจักเฮ็ดหึ
รักนี่ห้าสิบมื้อ
ห้าสิบมือ
แม่นห้าสิบวัน
บักฟักทองกำลังได้ห้าสิบวันห้าสิบมือ ซ้ำนี่
แม่น
โอ้ตายแล้วครับพี่น้องตายแล้วบาทนี่
เนี่ยไปมันสิเป็นแต่หน่วยบ่คือดอกคุลูคุลีคุลูคุลีตั้ง ตั้งไปเต็มๆอยู่เองก็จังจังซี่นี่
ตาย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 
นะ พุ่นเต็มไปเบิดพุ่น
โอ้ ซูนแห้งก็บ่ได้เด้อครับ
มันขาย
เออพี่น้องก็เบิ่งซินะ เดี๋ยวว่าสิไปเคาะเบิ่งก็บ่ได้เด้อบ่เป็นบักแตงโม เคาะบ่ได้มันก็ปุงปุงแล้วเนาะทางในมันมัน <laughs> อื
อันนี้ก็ถึงถือว่าบ่ทันงามแม่แต่ก็บ่ประสบผลสำเร็จอยู่
อ อู้ส่ำนี้ก็ถือว่าได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ดอกครับ
อ่า
งามอยู่งามอยู่งามอยู่ งามหลายครับพี่น้อง
ขี้ไก่หลายงามหลายเด้อบื้อเด้อ
เอ้ยใบเขียวเหงาๆเลยว่ะ
พุ่นผู้ใบเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นถ่าที่ละปัด
โอ้ยผู้ใดมีทีมีทางนี่ลองเบิ่งนะครับพี่น้องเด้
แมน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 
อ หมากมันกำลังเหลื่อมพี่น้อง
ย่างวะพี่
ฮู้มาบมาบอยู่มันเหลื่อมหลายบางทีล่ะมันแนมมันก็มันมันสะดุดตาเลยเนาะ มันบ่แม่นว่าเว้าเอาเด้ครับพี่น้องมันเฮาเฮาแนมไปสิมันก็สะดุดตาเลยเบิ่งเด้ สังสังเกตเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ
นี่แนมมามันแนมเห็นโลดละ
อันได้จอบไปได้อันยางบ่แม่นหยังได้ย่านเหยียบหน่วยเพิ่น ต้องจอบ
เห็นจังซี่ก็มีแต่น้อยล่ะมันว่ามันหลีอยู่
คอยย้อนขาลงนะครับนี่สั้นบ่ได้เด้ครับพี่น้อง มันสิเหยียบ เหยียบนี่มันก็เสียหาย เฮ้ยเบิ่งแต่ละตั้งโจโคเจเคอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เฮ็ดจังไดนี่ เฮ็ดจังไดบัดนี้พี่น้องเฮ็ดจังได โอ้ยอ่อนซ้อนหลายครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้
หน่วยเป็นลำๆอยู่
โอ้ยตั้งจุ่มบุ่มจิ้มบิ่มเนาะหน่วยกำลังงามเนาะ สำคกนี่ โอ้ย เจ้าสิได้เอารถพ่วงแล้วมาใส่บัดนี้ อีหลีนะครับบัดนี้บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่ ของแท้ของจริงเนาะ
เอาแนมไปสิมันเห็น เป็นดำๆเลยนะแนมมึงตั้งฟัง
เออนี่อู้ยแม่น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 เออเบิ่งทางนี้คือเห็นชัดเขาทางพุ่นวะ นี่นวลเป็นดำๆอยู่ครับพี่น้องนึงติล่ะ
กำลังติดหน่วยกำลังอันนี้งาม
ตาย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 พี่น้องเอ้ยเบิ่งอุ้ย
ย่างว่าพี่แนมมึงตั้งสิ
มันซ่อนหลาย เออเอาบัดทางนี้มันคือเห็นเขาทางพุ่นเหรอ
มันบ่ย้อนแสงเด้
โอ้ พี่น้องต้องจำไว้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้บัดบัดเบิ่งทางพุ่นมามันเลยบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ
ใบมันไม่เห็นมันยังหอกกากๆวะนะ
โอ้
คือบ่ปลูกมันเบิดนี่มันยังว่าเลย
ย เออผมก็ยังว่าคือบ่ปลูกเบิดนี่
อันนี่มันหน่วยลงมาอยู่ในหล่องจังซี่ติ
เอออู้ยตรงนี้เอาทอดแห้งเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ป่านี่อู้ตายแล้วครับพี่น้องตายแล้ว มันแม่นหยังน่ะแม่นคนเอาก้อนหินมาวางไว้มันบ่แม่นเด้นี่มีแต่บักอื้อเด้ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่ อู้ย เลี้ยงกันอยู่เด้ครับพี่น้องหลายแฮง
ย่างว่าพี่อีกเดียวว่า
เอ้ย โอ้ย
เตรียมดินดี ขี้ไก่ดีปุ๋ยดีน้ำดี
ผ่านเลย
ผ่านเลย
โอ้ย
บ่แต่บักอือบ่แต่หยังบ่แต่บักแตงโม
ป้าพี่น้องเอ้ยตั้งจุ่มบุ่มจิ้มบิ่มอยู่ว่ามันก้นโคกบัดนี้
นี่ตั้งแต่นี่บ่แม่นหยังแน่
อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย
ซองๆไปเบิ่งนี่นี่ นะ
เอ้ย อีหยังละบาทานี่ มันเป็นของแท้หรือของปลอมหรือเพิ่นเอาหน่วยอันนี้มาใส่ไว้บ่นี่พี่น้องเบิ่งได้จิล่ะ หุ่นเว้ย โอ้โห
คือจังซี่
โอ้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 
ถ้าได้ก็สิแนมบ่ฮู้นะว่ามีนกอือนะ
โอ้
แนมไปเป็นดำๆอยู่ดอกนะ
เฮ้ย
ดำๆอยู่ เนี่ย
จากแต่ก่อนเป็นป่าๆเปื่อๆเนาะ ว่ายังสิเฮ็ดหยังแต่สิบ่ได้ บัดนี้จังได๋ โอ้ย อันนี้ฟักทองครับ เฮ้ย แปลงนี่ใส่บักแตงโมนะครับพี่น้องเด้อ ใส่แตงโม เออ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมมานี่ไป ใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม